เรตติ้งจากศัตรูสู่หัวใจของอั้มมิก 3 ตอนล่าสุดเห็นแล้วอึ้ง แม่คือแม่จริงๆ เห็นได้จากเรตติ้งจากศัตรูสู่หัวใจของอั้มพัชราภาและมิกค์ทองระย้าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งถล่มทลายชนิดไร้คู่แข่ง โดยเรตติ้งวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ได้ไป 4.9 เสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนได้ไป 4.9 ในขณะที่วันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนพุ่งกระฉูดมาที่ 5.6 เลยทีเดียว กินนิ่มอันดับ1เรตติ้งประจำวันแบบ number one สมกับเป็นละคร comeback รอบ 3 ปีของแม่อั้มพัชราภาจริงๆ ปรบมือรัวๆจ้า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ